มา เสิร์ฟกาแฟที่ดริปนะอันนี้วิธีการก็คือ หลังจากที่เราทำการดริป ใส่โถภาชนะนี้แล้วนะขั้นตอนการดื่มกาแฟดริปก็คือ ค่อยๆรินใส่ จอกแก้วอันนี้ แล้วก็ ซึ่งจะได้รสชาติที่ แตกต่างกันมาก วิธีขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับสมัยก่อนที่ การชงกาแฟด้วยถุงกาแฟนะแต่อันนี้ก็เป็นดริปจากภาชนะ และนี่คือ ชาที่ผมได้ทำการดริปก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นนะมาลอง ชิมจิบกันนะ นี่แหละ อืมได้รสชาติที่เข้มข้นมากครับ